สวัสดีค่ะ,พว,คะวพวกเรา Star แดนค่ะพวกเราสตาร์แนนะคะเป็นจิกะไอดอลนะคะซึ่งจิกะไอดอลแปลว่าอะไรคะน้องเหนียวแปลว่าวงที่ไม่มีค่ายค่ะคำว่า Star แดนเนี่ยมาจาก ํำท้องเสียงว่าสตาร์ดาที่แปลว่าลองดาวค่ะพวกเราก็เปรียบดังละองดาวดวงเล็กๆที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองที่กําลังพุ่งไล่ตามความฝันดาทออกไปอะค่ะก็เลยกลายเป็นสตาร์ดาค่ะคอนเซปต์ชุดของเรานเป็นแนวเรนเจอร์ค่ะแบบเดินทางข้ามเวลาตอนนี้เรามี2ซิงเกิลนะคะซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะชื่อเพลงว่าดาวน้อยความหมายของเพลงก็จะเหมือนกับชื่อวงเลยคือการพยายามไล่ตามความฝันเพลงที่2ชื่อรักแท้ของเธอวงเล็บฉันค่ะเป็นเพลงเกี่ยวกับการย้อนเวลากลับไปสารภาพ เระกับคนที่ชอบค่ะสามารถส่งเพลงนี้ให้คนที่เราแอบชอบได้นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจที่เพลงของพวกเราได้ไปลดแล่นอยู่ในเกมออเดชั่นที่หนูเคยเล่นก็วันนี้ก็ได้เล่นเพลงของตัวเองแล้วเกมออเดชั่นเนี่ยก็คือแบบอันดับหนึ่งสำหรับหนูนะจะคนชอบฟังเพลง็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็ที่สําคัญก็มีการแต่งตัวด้วยเนาะใช่สไตล์ที่ชอบแต่งก็จะเป็นน่ารักน่ารักโพองหน่อยถ้าเทก็เทไปเลยแบบสายดาร์กของหนูจะเป็นแฟนตาซีค่ะเพลงหนึ่งเปลี่ยนชุดหนึ่งเพลงนึงเปลี่ยนชุดหนึ่งเอาไว้ขิงนะคะสำหรับเกมออดิชั่นเนี่ยที่เปิดพื้นที่ให้ LGBT ด้วยหนูก็รู้ึก นะไปเปิดโลกเหมือนได้คุยกับเพื่อน,นก็คลายเหงาให้เราได้เหมือนเราไม่ได้อยู่แค่ในห้องนะคะตามพวกเราได้ที่ Facebook Star Dad ค่ะตามนี้ได้เลยค่ะส่วน i n s t a g r กรนะคะก็จะเป็นชื่อของพวกเรา s t a r d a d ค่ะอริชันเป็นมากกว่าสังคมเกมออนไลน์อย่าลืมเล่นเพลงของพวกเรากันเยอะๆนะคะ